อำเภอชุมแพซึ่งขึ้นกับจังหวัดขอนแก่น ห่างจากตัวจังหวัดไปประมาณ70กว่ากิโลเมตร ถนนหนทางสะดวก นักทัศนาจรที่จะไปเที่ยวอำเภอภูกระดึงส่วนใหญ่จะต้องผ่านอำเภอนี้ อำเภอชุมแพนับว่าเป็นอำเภอใหญ่อำเภอหนึ่งของภาคอีสาน ซึ่งก่อนหน้านี้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเขตจังหวัดขอนแก่น ได้ทำหนังสือถึงกระทรวง เพื่อที่จะขอให้ตั้งอำเภอชุมแพขึ้นเป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งของภาคอีสาน ไม่ว่าที่ไหนๆก็เหมือนกัน ลองความเจริญเข้าถึงที่ ย่อมจะมีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีตามมา อะไรอะไรดูมันเจริญหูเจริญตาไปหมด มีสิ่งแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้น ก็กินจิตใจมนุษย์เราให้เปลี่ยนแปลง เห็นผิดเป็นชอบ จากดีเป็นชั่ว ไม่ว่าสิ่งนั้นจะขัดต่อศีลธรรมหรือไม่ คดีต่างๆจึงบังเกิดขึ้น ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายอีกนั่นแหละ ที่จะต้องสืบสาวราวเรื่อง ในสายวันนั้นที่บังกะโลชีวิน ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางของอำเภอชุมแพ เอ วันนี้เสี่ยทำไมตื่นสายแท้ ทุกทีเห็นตื่นแต่เช้า ไม่สบายหรือเปล่าเนาะ เป็นเสียงบ่นพึมพำในใจ และเดินไปเดินมาของนายสมศักดิ์ ซึ่งเป็นบอยของบังกะโลชีวิน คำว่าเสี่ยที่นายสมศักดิ์บ่นถึงนี้ เป็นเสี่ยเจ้าของโรงแรมบังกะโลชีวิน และเป็นเจ้านายของนายสมศักดิ์นั่นเอง และทุกเช้านายสมศักดิ์จะต้องมาคอยบริการรับใช้เสี่ยเป็นประจำ ถือว่าเป็นคนสนิทของเสี่ยก็ว่าได้ จนกระทั่งเกือบเที่ยงวัน นายสมศักดิ์เห็นผิดสังเกต จึงตัดสินใจเคาะประตูเรียก เมื่อมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ก็ไม่ได้ยินเสียงขานตอบจากเสี่ยเจ้านาย เอ หรือว่าเสี่ยจะออกไปธุระแต่เช้า เป็นไปไม่ได้น่า เรานั่งเฝ้าตั้งแต่เช้าแล้วก็ไม่เห็นออกมา รถของเสี่ยก็ยังอยู่ นายสมศักดิ์ได้แต่บ่นในใจ เสียงเคาะประตูก็ไม่มีเสียงขานรับจากเจ้านาย ทำให้นายสมศักดิ์เด็กรับใช้ ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ จึงตัดสินใจเคาะประตูเรียกอีกครั้ง เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสี่ยครับ เสี่ยครับเสี่ย เขาเรียกอยู่หลายครั้งก็ไม่มีเสียงขาน ประตูก็ถูกล็อก จึงนึกเอะใจ เขาตัดสินใจไปกุญแจสำรองของบังกะโลมาไข เพื่อที่จะเข้าไปดู เสียงกุญแจลูกบิดประตูห้องดังขึ้นนายสมศักดิ์จึงบิดลูกกุญแจลูกบิดประตูออก แล้วผลักประตูเข้าไป ทันใดนั้นเอง นายสมศักดิ์ก็ถึงกับเข่าอ่อน หน้าซีดเผือด เพราะเบื้องหน้าของนายสมศักดิ์นั้น เป็นร่างของเสี่ยหนุ่มเจ้านายของนายสมศักดิ์นอนเสียชีวิตอยู่ กลิ่นคลาวคละคลุ้งไปทั่วบริเวณห้อง หลังจากหายจากการตกตะลึงแล้ว นายสมศักดิ์จึงได้วิ่งไปบอกผู้จัดการบังกะโลให้ทราบ ผู้จัดการครับ ผู้จัดการ เสี่ยนอนตายอยู่ในห้องครับ ทันทีที่นายสมจิตผู้จัดการบังกะโลได้ทราบข่าวร้ายจากไว้โรงแรม จึงได้วิ่งไปดูที่เกิดเหตุและรีบโทรศัพท์แจ้งไปยังสถานีตำรวจเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอชุมแพ เสียงสิบเวรรับสาย สวัสดีครับที่นี่สถานีตำรวจภูธรอำเภอชุมแพครับ สารวัตรครับมีคนต้องการพูดสายด้วยครับ ฮัลโหล กระผมร้อยตำรวจโทโรมว่องสกุลร้อยเวรพูดครับมีการฆ่ากันตายเกิดขึ้นที่บังกะโลชีวินครับ คนตายเป็นเจ้าของบังกะโล รีบมาสอบสวนด่วนด้วยครับ หลังจากที่ได้รับแจ้งแล้ว ร้อยตำรวจโทโรมว่องสกุลรองสารวัตรสอบสวนสภ.ชุมแพ ซึ่งเป็นร้อยเวรในขณะนั้นจึงได้รีบรายงานไปยังพันตำรวจโทประจวบหวานไข่แก้วสารวัตรใหญ่ พันตำรวจตรีบุญลือศรีสวัสดิ์สารวัตรสอบสวนทราบจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง ได้รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุ ได้พบร่างของนายกิติศักดิ์หรือเสี่ยกกอายุ 39 ปีเจ้าของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งและเจ้าของโรงแรมบังกะโลชีวิน นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างเตียงนอน จากการชันสูตรพลิกศพของนายแพทย์อุทัยอุโคสนาการ นายแพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมแพ ก็ได้พบว่านายกิติศักดิ์เสียชีวิตด้วยอาวุธปลายแหลม มีบาดแผลบริเวณหน้าอกและหน้าท้องรวมทั้งสิ้น 17 แผลสันนิษฐานว่าสิ้นใจตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมงจากการสำรวจทรัพย์สินของผู้ตายพบว่าสร้อยคอทองคำหนัก 2 บาทได้หายไปส่วนทรัพย์สินอื่นๆยังไม่ทราบแน่ชัด และในที่เกิดเหตุที่ขอบหน้าต่างมีม่านปิดเจ้าหน้าที่ค้นพบนาฬิกาโรเล็กฝังเพชรราคาแสนกว่าบาทและเงินสดอีกจำนวนหนึ่งวางซ่อนอยู่ขอบหน้าต่างเข้าใจว่าคนตายจะรู้ล่วงหน้าว่าพวกวัยรุ่นคงจะมารีดไถอีกจึงได้เอานาฬิกาและเงินสดซ่อนไว้ก่อน ส่วนคนร้ายทั้งหมด หลังจากที่สังหารนายกิติศักดิ์แล้วได้ปีนหน้าต่างและหลบหนีออกไปทางด้านหลังของบังกะโลจนกระทั่งตอนสาย บอยบังกะโลมาพบศพจึงได้แจ้งให้ผู้จัดการบังกะโลทราบจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบสวนบอยบังกะโลได้ความว่า ก่อนเกิดเหตุในคืนวันนั้น เวลาประมาณ 22 นาฬิกา ได้มีชายวัยรุ่น 4 คน มีนายไพบูลย์อายุ 18 ปีนักเรียนอาชีวะมีชื่อแห่งหนึ่งในอำเภอชุมแพ นายธวัฒน์ไม่ทราบนามสกุลนายวันไม่ทราบนามสกุล และชายหนุ่มอีกคนไม่ทราบชื่อได้พากันเดินเข้าไปที่ห้องพักของนายกิติศักดิ์ซึ่งในขณะนั้น นายกิติศักดิ์อยู่ภายในห้องนั้น ผมเห็นทั้ง4คนเดินเข้าไปในห้องก็ไม่ได้ระแวงหรือสงสัยอะไรเพราะเห็นว่านายไพบูลย์เป็นคนสนิทกับนายกิติศักดิ์เป็นพิเศษ และไปมาหาสู่กันเป็นประจำ เมื่อคนทั้งสี่เข้าไปในห้องของนายกิติศักดิ์แล้ว ก็ไม่มีใครสังเกตเห็นว่าคนทั้งสี่ออกมาจากห้องของนายกิติศักดิ์เมื่อไหร่เวลาใดจนกระทั่งมาทราบว่านายกิติศักดิ์เสียชีวิตไปแล้ว บ่อยหลายคนให้การเช่นนั้น เกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดเผยว่าสันนิษฐานว่าคนร้ายเหี้ยม คือคนทั้งสี่นั่นเอง เพราะหลังจากเกิดเหตุขึ้นแล้ว ก็ไม่พบคนทั้งสี่เลย ซึ่งขณะนี้กำลังให้เจ้าหน้าที่สายสืบออกติดตามตัวกันอย่างกระชั้นชิด คิดว่าคงได้ตัวในเร็ววันนี้ เกี่ยวกับประเด็นสังหารนั้น น่าจะมาจากเรื่องความแค้นส่วนตัวมากกว่า เพราะคนร้ายเคยเป็นคนสนิทของผู้ตายมาก่อน ทราบว่าเมื่อไม่นานมานี้ คนร้ายได้มารีดไถเงินจากผู้ตายเป็นประจำ และในครั้งนี้ก็คงจะมารีดไถเอาเงินอีก แต่นายกิติศักดิ์คงเอื่อมระอา และปฏิเสธ คนร้ายจึงโกรธ และช่วยกันสังหารเสีย อีกประเด็นหนึ่งเป็นที่น่าสงสัย จากการติดตามข่าวของเรา ผู้ใกล้ชิดผู้หนึ่งได้เปิดเผยว่า กลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาทำการรีดไถนายกิติศักดิ์นั้น ต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่แน่นอน สำหรับตัวนายไพบูลย์และพวกวัยรุ่นกลุ่มนี้ ต้องกำความลับหรือรู้อะไรดีหลายอย่าง จากเรื่องส่วนตัวของนายกิติศักดิ์แน่นอน เพราะคนระดับพ่อขาใหญ่อย่างนายกิติศักดิ์หรือเสี่ยก๊กผู้นี้ นับว่าใหญ่พอสมควรในอำเภอนี้ เพราะเป็นเศรษฐีระดับเงินร้อยล้าน จะยอมให้พวกวัยรุ่นกลุ่มนี้มาเหยียบจมูก ย่อมเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน และเขาก็ยังมีลูกน้องมากมายที่คอยรับใช้ ถ้าเขาคิดจะจัดการกับพวกวัยรุ่นกลุ่มนี้ คงเป็นเรื่องจิ๊บจ๊อย คิดว่าต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน แต่อะไรนั้นก็ต้องอยู่ที่ผู้ต้องหาเท่านั้น ที่ศาลามูลนิธิ ซึ่งเป็นที่ตั้งศพของนายกิติศักดิ์ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนายชีวินเสี่ยร้อยล้านแห่งอำเภอชุมแพซึ่งเป็นพี่ชายของผู้ตาย ได้ประกาศก้องกลางงานศพของน้องชายว่า ตนขอให้สินบนแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองชุมแพด้วยรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซูฟาสเตอร์ใหม่เอี่ยม1คัน เพื่อไว้ใช้ในราชการ ถ้าสามารถจับคนร้ายรายนี้ได้ภายใน 7 วัน และแล้วก็ไม่เกินความสามารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองชุมแพไปได้ 7 วันต่อมา เจ้าหน้าที่สามารถสืบรู้มาว่า คนร้ายได้หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ในหมู่ที่ 20 ตำบลและอำเภอชุมแพ จึงได้เข้าทำการจับกุมตัวนายมานะ อายุ 16 ปี สอบสวนและให้การรับสารภาพว่า ร่วมกับพวกอีก 3 คนรุมสังหารนายกิติศักดิ์จริง ส่วนเพื่อนๆได้หลบหนีเข้ากรุงเทพไปแล้ว ต่อมาร้อยตำรวจโทโรม ว่องสกุล รองสารวัตรสอบสวน จึงได้นำหมายจับของพันตำรวจโทประจวบ แหวนไข่แก้ว สารวัตรใหญ่ เดินทางเข้ากรุงเทพ และไปขอความร่วมมือจากพันตำรวจโทเผด็จ ทลวงศ์สารวัตรใหญ่สน.บางซื่อเพื่อจับกลุ่มคนร้ายที่ยังเหลืออยู่อีก 3 คน โดยทราบว่าได้มาเช่าบ้านพักไม่มีเลขที่ อยู่ในซอยอินทามระ 21 ถนนสุทธิสาร แขวงสามเสนใน เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร จากนั้นได้เข้าทำการจับกลุ่มตัวนายไพบูลย์อายุ 18 ปี นายธวัฒน์อายุ 18 ปี นายวันอายุ 19 ปี ผู้ต้องหาทั้งหมดได้ให้การรับสารภาพว่าที่ต้องช่วยกันสังหารนายกิติศักดิ์หรือเสี่ยก๊ก เพราะก่อนหน้านี้ พวกตนเป็นลูกน้องของนายกิติศักดิ์อยู่ที่บังกะโล และถูกนายกิติศักดิ์เจ้านายเรียกตัวเข้าไปในห้องพักบังกะโลและซ้อมบังคับให้ร่วมรักกันอยู่เป็นประจำและผู้ตายมักจะเปลี่ยนกันเรียกพวกตนทั้ง4คนเข้าไปรองรับอารมณ์อยู่เสมอจนกระทั่งทนต่อไปไม่ไหวจึงได้ปรึกษากัน ต่อมาในคืนเกิดเหตุผู้ตายได้เรียกตัวไปอีกและได้บังคับขอร่วมรักด้วย หลังจากเสร็จกิจแล้ว ด้วยความคับแค้นใจจึงได้เปิดประตูให้พรรคพวกที่คอยอยู่ก่อนแล้วเข้าไปช่วยกันรุมสังหารจนถึงแก่ความตายสำหรับชีวิตส่วนตัวของนายกิติศักดิ์ผู้นี้ เคยมีภรรยามาแล้วจนกระทั่งมีบุตรด้วยกัน4คนและได้เลิกราจากกันมานานประมาณ2ปีกว่าแล้ว ระยะหลังนี้นายกิติศักดิ์มักจะใช้ชีวิตแบบพิลึกกึกกือ โดยนัดแนะกับพวกหนุ่มๆหน้าตาดี มาที่ห้องพักเป็นประจำ จนกระทั่งเกิดคดีขึ้น ครับ คดีนี้ได้ถูกเปิดเผยขึ้นแล้วดูมันเป็นคดีพิลึกยังไงชอบกล ก็ได้แต่เตือนกันเอาไว้ จะอยากจะรักจะชอบกันเขาไม่ว่าหรอกแต่ก็ต้องให้มันมีขอบเขตกันบ้าง ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะเกิดคดีแบบนี้ขึ้น ครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ